ตอนนี้กำไรตอนเย็นช่วง 6 โมงเย็นก็ 7,260 แล้วนะผม แล้วก็กำไรเดือนนี้นะประมาณ 8 วันนับ 124,252 นะครับค่าคอมนะครับ ค่าคอมค่านายหน้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์ สอนหน่อยค่ะ ได้เงินจริงไหมคะ เอาจริงๆนะผมแบงค์เข้าใจความรู้สึกของพี่อภัสรานะครับแบงค์อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ตอนนั้นนะครับตอนที่แบงค์ทำงานประจำเนี่ยแบงค์ก็ สงสัยแบบนี้แหละว่ามันได้จริงไหมการทำออนไลน์หรือว่าการเป็นนายหน้าเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่า แถมไม่พอเงินเก็บเราก็ไม่มีด้วยนะครับ เรามีแต่หนี้นะครับ ถ้าจะให้เริ่มลงทุนหรือว่าจะให้เริ่ม ลงทุนสต็อกสินค้าเนี่ยเราไม่มีจริง ๆ แต่คือที่นี่นะครับคือโชคดีนะครับเขามีคนสอนเขามีกลุ่มสอนให้แบงก์ก็เข้าไปเรียนเข้าไปจดเอา ทุกคนก็สามารถไปหาเรียนไปหาจดเอาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปหาเรียนที่ไหนก็สามารถไปจิ้มหน้าช่องนะครับ จิ้มบรรทัดที่4นะครับ แล้วก็ทักไปทักบ้านเขียวบอกว่าขอเรียนฟรีหรือว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนที่แบงค์ทำงานประจำเนี่ยคือ เราไม่มีรายได้ทางไหนเลยนอกจากงานประจำตอนเย็นเลิกงาน5โมงเย็นแบงค์ก็จะต้องไปขับฟู้ดแพนด้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องหารายได้เพิ่มนะครับ คือหาทุกวิถีทางเพื่อให้เรามีจ่ายหนี้ให้ได้ เพื่อให้เรามีเก็บให้ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่มีนะครับ จนได้มาเจอนายหน้าแอปช้อปปิ้งนี่แหละ แล้วก็ถามกับตัวเองตลอดนะผมว่าเมื่อไหร่เราจะมีเงิน เมื่อไหร่เราจะมีเงินใช้หนี้ เมื่อไหร่เราจะปลดหนี้ได้ เมื่อไหร่เราจะมีเงินให้แม่ให้ครอบครัว เหมือนเมื่อไหร่เราจะสำเร็จเหมือนคนอื่นสักทีนะครับ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากสำเร็จ อยากลาออกจากงานประจำเหมือนคนอื่นบ้าง ตอนนี้รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ จากการที่เข้าไปเรียนเข้าไปจดนะผมแบงก์ก็4 เดือนแรกนะครับแบงก์ก็สามารถได้ออกจากงานประจำแล้วก็เดือนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็ค่านายหน้าหรือว่าค่าคอมก็อยู่ที่ประมาณ 350,000นะครับ ก็คือรู้สึกว่ามันเยอะมากๆ แล้วก็นะครับสำหรับทุกคนที่แบบอยากลองไปเรียนดู อยากลองไปจดดูนะครับ ก็เตรียมสมุดปากกาหาเวลาเรียนรู้เอานะ ไปหาเรียนไปหาจดทำกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมไปจิ้มหน้าช่องนะครับ ทักไปบอกว่าขอเรียนฟรีหรือว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ จะได้รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกที่แบงค์สงสัยเนี่ยคือเข้าไปเรียนเข้าไปทำให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเอาเงินมาซื้อของไปกองเต็มบ้าน ไม่ต้องเอาเงินมาสต็อกสินค้านะครับผม เอาแต่ตัวนะครับ แล้วก็เวลาแล้วก็สมุดปากกามาจดเอา ถ้าพี่เรียนแล้วถ้าพี่รู้แล้วนะครับ พี่สามารถทำก็เท่าไหร่ก็ได้นะผมพี่อาภัสรานะผมอยากได้ 1,000 2,000 3,000 ก็แล้วแต่เวลาแล้วแต่ความขยันของเรานะผมที่นี่ไม่เหมือนกับงานประจำนะครับ ถ้าทำเยอะก็ได้เยอะทำน้อยก็ได้น้อย ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้นะครับผมไม่มีอะไรที่ง่ายบนโลกใบนี้ แล้วก็อย่าระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมสู้ๆ